หลายอยู่ตัวเนี่ย
คุณ คือมีจิรีเด้
หลายอยู่หลายอยู่มันขอดกันอยู่ฟังเพีย
อ๋อแม่นบ่ ขอเสียงวัยรุ่นทางสารคามอีกรอบหน่อยจ้า ผู้สาวเสือขาวแม่
เพิ่นเต้นแต่เพลงแรกจนฮอดเพลงหนูคนนี้น่ะ
แม่บาดเด
ขนาดเพลงจอดเรายังเต้นอยู่คือเก่าอยู่เลยเสร็จแล้ว
อัน ด้านหน้าเวทีเพิ่นก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะแต่ด้านหลังนั้นไม่สนแล้วค่ะใครจะดูก็ดูฉันจะเต้นอย่างเดียว
เออ ธรรมดาละเพิ่นมักม่วน
มักมวนเขาอยู่ด้านหน้าเด้บ่ได้อยู่ด้านหลังเด้อเอื้อย
มาด้านหน้าบ่ได้ตัวละ แง่มาบ่ได้ เก้าอี้เต็ม
อ๋อนึกว่าแต่เหม็นกุยอันหมอลำสนอก
โอ้โหบ่เหม็นดอกบ่เหม็นดอก โอ้
ปาดคุณแม่
อ่อนซ้อนอีแม่นั่งร่ำได้ลูกหลานอุ้งอิง
แล้วแต่งตัวแข่งหมอลำเป็นบ่นี่
เพิ่นฟาดแล้วตั้งแต่ 9 โมงพุ่นเนี่ยแต่งหน้าแต่ตี
โอ้
5พุ่นเนี่ยเพิ่นว่ามาถามเบิ่งอุ้งอิง
คุณแม่ก็งามแล้วเนาะ แต่ว่าขอให้คุณลูกงามมือหนึงนะแม่เด้อ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อแต่ว่าแม่อย่าถามหลายๆเด้องวดนี้เด้องวดแล้วงวดที่แล้วนะบ่ได้จ่ายเพิ่นอยู่
เออธรรมดาละธรรมดางวดที่แล้วยังบ่จ่ายงวดนี้ คือสิเส้นบ่ได้ดอก
หาเงินไปจ่ายเพิ่นซะก่อน
เออหาเงินไปจ่ายไปสักวัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะอันพี่ๆคะผู้ใดอยู่ด้านหลังอย่าสู้มาหาหลาไรเด้อหนาเหงอได้นี่
โอ้ บรรยากาศบ่ค่อยปลอดโปร่งปานใดมื้อนี้อยู่ในโดม
เอา ตี
ก็เลยหนาหยือในจักหน่อย ฮ้อนบ่พี่น้องฮ้อนบ่ เอ้าขันเทิงคือฮ้อนแท้
ปาดข้างล่างเอาว่าบ่ฮ้อนตี ข้างเทิงนี่คือฮ้อนแท้อีแม่ โอ้ยเนาะ
สงสัยเขาใจอยู่สูง น่าจะยึดติดเพดาน อ้าวบ่บอกหลายใจฮักจะให้อีหลาบอกข้อบอลความซื่อในกับพี่กับหน่อยเวลามีหน่อย
เจ้าก็ลิ้นพัน
ไอ้เส้นนี้กัดเจ้า ก็เลยบอกว่าใครถอดมาไหน
พิเศษสาวโสดในรอบนี้นะคะขอเสียงคนที่มากับแฟนบริมาตามหมู่ในเร็ว เอา น้ำใจอยู่แต่ท้องนาคงบ่มีปัญญาที่พาเจ้าไปคาเฟ่ ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเด้ ไอ้มันบ่เท่คือจังผู้บ่าวในเมือง แลหาล้อใส่เบ็ด ยานมันสิเฮ็ดให้เจ้าอายคน ของห่างก็ยานมันบ่สมใจดอกลา คนไทย วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่กาย จากไผทางใดสิเอา น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของหางรู้สุดแค่เข้ากระเป๋าข้างทางดีแน่กับพายางตลาดวันเสาร์น้องที่รถทางโมนพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้เอียงก็จังค่อยสั่งสู่เอา น้องยานแต่อายสิว่าฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะเด้อขอบคุณพ่อแม่ FC ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะเด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อพี่น้อง วาสนาก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห่าง รู้สุดแค่เข้ากระเป๋าข้างทางดีแน่กับพายางตลาดนะวันเสาร์น้องที่รถทางมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้เอียงก็จังค่อยสร้างสู่เอา น้องยานแต่อายโอ้ น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห่าง รู้สุดแค่เข้ากระเป๋าข้างทางดีแน่กับพายางตลาดวันเสาร์น้องที่รถทางมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้เอียงก็จังค่อยสร้างสู่เอา น้องยานแต่อายสิว่าฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน ย่านแต่ อายสิบ่ฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อเดี๋ยวพอกับงานใน ช่วงเตยล่าเด้อค่ะ อีพ่ออีแม่อย่าเฝ้ากลับเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
ส่งมอบความสุขต่อที่พระเอกหนุ่มมากความสามารถ ตันอัครพลเพชรบ้านแพง ฟอนในอำเภอนำกันเด้อพี่น้องเด้อ